ผมว่าผมจะขึ้นตามท่อน้ำนี้นะครับ เพราะเดินในลำห้วยมันลำบากมาก มันลื่นนะครับ ก็ ประมาณ อย่างนี้นะครับทางเดิน คน ไม่มีแล้วนะครับ ก็ จะไปตักน้ำนะครับ อยู่ ตาน้ำกันนะครับ เพราะว่า จริตความคิดผมนิสัยผม ผมชอบ การเข้าป่า นั่งสมาธิ สวดมนต์ <coughs> หาบุญกุศล ให้องค์พระพรหมเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาผีสางนางไม้แบบนี้ ผมชอบแบบนี้ ก็ ช่อง บารมีปู่ฤาษี 108 ฝากทุกคนด้วยนะครับ ใครที่ อยากได้บุญ ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ อาคายามาเด นะ อาคายามาเด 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 แล้วตามไปช่วยดี เราจะคุยภาษาชนเผ่านะครับ ผมคุยได้แปดภาษานะครับ ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ผมอยู่ดอยก็จริงอยู่นะครับ แต่ผม คุยได้แปดภาษานะ Already me speak in seven, eight, eight the people speak. I talk eight ยากแล้วนะครับ เหมือนจะไปยากมากแล้ว กูจะไต่ขึ้นยังไงวะเนี่ย เหมือน จะไปลำบากนะครับ Hello, my friend. You say you like, you talk me in the mountain. อ้าว ก็ดูได้นะครับ ดูได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เข้าป่าลึกนะครับ ถ่ายกันจริงๆครับ จะอะไรนะครับ ก็ลงน้ำนะครับ ลงน้ำนะครับ ก็เหมือนฝนจะตกด้วยนะครับ แต่ ความพยายามของผมยังไม่หมดนะครับ ผมจะเข้าป่าฝึกสมาธิ แหล่งนี้ผมจะเดินมาทีหนึ่งนะ มันเป็นป่าดงดิบนะครับ